สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เรามีเรื่องน่าตื่นเต้นมาแชร์กัน งาน LV ที่เกาหลี ในงานนี้มีเซเลบริตี้และแบรนด์แอมบาสเดอร์หลายคนเข้าร่วม รวมถึง J-Hope, Lisa และ Felix ด้วย ตั้งแต่ที่งานนี้ประกาศออกมา แฟนๆ ก็ได้คาดหวังว่าจะได้เห็น J-Hope, Lisa และ Felix อยู่ด้วยกัน และวันนี้มันก็เป็นความจริงแล้ว พวกเขาดูดีสุดๆ และตามที่คาดไว้ อินเทอร์เน็ตก็ระเบิดขึ้น ทุกคนคงรู้กันดีอยู่แล้วว่าเมื่อ J-Hope ก้าวเข้าสู่จุดสนใจ เขากลายเป็นหัวข้อที่ทุกคนพูดถึงทันที ตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาปรากฏตัว เขาก็ทำให้ทุกคนตะลึงไปกับพลังงานที่เขานำมา รอยยิ้มที่สดใส และคาแรคเตอร์ที่มีเสน่ห์ มันดูสมบูรณ์แบบมากจริง ๆ ต้องบอกเลยว่าการได้เห็นเขาในวันนี้ถือเป็นความประหลาดใจที่ดีที่สุด และแฟนๆ ทุกคนในตอนนี้ต่างก็พูดถึงเขาอยู่ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็น TikTok Instagram หรือ Twitter แฟนๆ กำลังพูดถึงเขาอยู่ทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าเขาจะมีการอัปเดตใหม่ หรือปรากฏตัวแบบเซอร์ไพรส์ J-Hope ก็รู้วิธีทำให้โซเชียลมีเดียพังทลายภายในไม่กี่นาที และวันนี้ก็ไม่ต่างกัน ตั้งแต่ที่มีภาพและวิดีโอของเขาปล่อยออกมา แฟนๆ ต่างก็พูดไม่ออกไปกับความหล่อ ความน่าทึ่งของเขา และจริงๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ เพราะ J-Hope ไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลย แฟนๆ ต่างก็ทึ่งกับการปรากฏตัวของเขาในวันนี้ ภาพทั้งหมดและวิดีโอทำให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ลืมไม่ลง ไม่ว่าจะเป็นชุดที่เขาสวม รอยยิ้ม หรือคาแรคเตอร์ของเขา ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ เขาดึงดูดความสนใจจากทุกคนได้อย่างง่ายดายแม้แต่มวลชนก็ยังหยุดไม่อยู่ และมันก็พูดได้เลยว่าเขาคือหัวข้อที่ทุกคนพูดถึง ตั้งแต่มวลชนไปจนถึงแฟนๆ และเมื่อพูดถึงแฟนๆ กันบ้าง พวกเขาก็มีปฏิกิริยาที่ไม่น่าคาดหวังเลย ทุกคนต่างแชร์ภาพ วิดีโอ และการตอบสนองกันในโซเชียลมีเดีย ทุกคนตื่นเต้นมากๆ และดูเหมือนช่วงเวลานี้จะอยู่ในใจของพวกเขาไปอีกนาน การอัปเดตแบบนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับพวกเขา มันคือความสุขล้วนๆ แต่ไม่ใช่แค่แฟนๆ เท่านั้นที่หลงรัก J-Hope ในวันนี้ แม้แต่มวลชนเกาหลีเองก็ยังเขียนถึงเขากันไม่หยุดเลย บทความต่างๆ ตีพิมพ์ถึงมากมาย บอกว่าเขาดูดีสุดๆ มีเสน่ห์มากๆ และหลายอย่างที่ทำให้เขาโดดเด่นไปจากคนอื่น การปรากฏตัวของเขาในวันนี้ไม่มีใครสามารถหยุดความสนใจจากเขาได้ พลังงานและความมีเสน่ห์ของเขามันชัดเจนมาก ทุกคนที่เห็นเขาต่างก็ไม่สามารถห้ามใจให้ตกหลุมรักเขาได้ และถ้าเรามองไปที่ความน่าทึ่งของการอัปเดตในวันนี้ ก็ต้องบอกว่ามันพิเศษมากจริง ๆ แฟน ๆ ทุกคนมีความสุขกับการอัปเดตใหม่ ๆ ทุกครั้งที่เขามีการปรากฏตัว ทุกการโต้ตอบทุกการอัปเดตเป็นเหมือนจุดเด่นในวันวันนั้น มันเหมือนการกระตุ้นพลังและความสุขที่เปลี่ยนแปลงอารมณ์ของเราไปโดยสิ้นเชิง การอัปเดตในวันนี้คือเซอร์ไพรส์ที่ทุกคนต้องการจริง ๆ อย่างที่เรารู้กันว่า J-Hope ชอบที่จะให้แฟนๆเซอร์ไพรส์ และนี่คือทำให้เราไม่เคยรู้สึกเบื่อหน่าย ทุกครั้งที่เขาปล่อยคอนเทนต์ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลง การร่วมงาน หรือโปรเจกต์พิเศษ มันมักจะมาแบบที่ไม่คาดคิด และนี่คือเสน่ห์ของเขา แฟนๆกำลังคาดเดาว่าอะไรจะมาหลังจากนี้ อาจจะเป็นเพลงใหม่ อัลบั้ม หรือโปรเจกต์ลับอะไรสักอย่าง แฟนๆ ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม เพราะ J-Hope พร้อมจะเซอร์ไพรส์เราอีกครั้งแน่นอน ถ้ามีอะไรใหม่กำลังจะออกมา แน่นอนว่ามันจะต้องเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ พลังงาน และความเป็นตัวของเขาอย่างแท้จริง เขามีวิธีการที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นอยู่เสมอ และเราก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างอื่นเลย ความคิดสร้างสรรค์และความทุ่มเทของเขามันไม่มีใครเหมือน และไม่ว่าเขาจะมีแผนอะไรอยู่ เราก็รู้ว่าเขาจะทำมันออกมาด้วยอย่างยอดเยี่ยม ตั้งแต่ที่เขาปลดประจำการจากกองทัพ J-Hope ก็ได้ทำงานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยเพลงเดี่ยว การร่วมงานกับศิลปินคนอื่น การไปปรากฏตัวในรายการโทรทัศน์ การถ่ายทอดสดใน Weverse และการที่เขาติดต่อกับแฟนๆ อย่างใกล้ชิดนั้น ก็ทำให้แฟนๆ ทุกคนได้มีช่วงเวลาที่ดีจากเขา และได้เห็นถึงความทุ่มเทของเขาในทุกๆก้าวของการทำงานของเขา นอกจากนี้ยังมีทัวร์ที่น่าจดจำอย่าง Hope on the Stage ที่ทำให้เขาเป็นหนึ่งในศิลปินเดี่ยว K-pop ที่ประสบความสำเร็จในทัวร์ครั้งนั้นมาก ทุกการแสดงของเขาเต็มไปด้วยพลัง และความหลงใหลในดนตรี ทุกๆคอนเสิร์ตเขาทุ่มเทอย่างเต็มที่ ไม่เคยพักผ่อนเลย ทุกคนที่ได้เข้าชมการแสดงของเขาในคอนเสิร์ตต่างก็รู้ดีว่า เขาสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง การเต้น หรือการแรป ทุกการแสดงของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจและพลัง ที่ทำให้แฟนๆ ทุกคนต่างก็ทึ่งกับความสมบูรณ์แบบของเขา หนึ่งในช่วงเวลาที่ทุกคนยังพูดถึงกันอยู่ตอนนี้คือช่วง Equal Sign ทุกคนตั้งตารอคอยช่วงเวลานั้นที่ J-Hope จะเดินไปใกล้ๆแฟนๆ ยิ้มให้ และจับมือกับแฟนที่โชคดีในขณะที่เขาร้องเพลง ท่าทางเหล่านี้ทำให้คอนเสิร์ตของเขากลายเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำและเต็มไปด้วยความหมาย การทุ่มเทของ J-Hope ให้กับแฟนๆ นั้นมันยากที่จะอธิบาย เพราะถึงแม้เขาจะเหนื่อยหรือรู้สึกกดดัน เขาก็ยังทำการไลฟ์ใน Weverse และแชร์ประสบการณ์กับแฟนๆ เสมอ เขาทำงานหนักเพียงเพื่อให้แฟนๆ ได้เห็นถึงความรักที่เขามีต่อพวกเขา และสำหรับทัวร์ในอนาคตล่ะ เรารู้สิ่งหนึ่งแน่นอนว่า J-Hope จะกลับมาแน่นอน เขาสัญญากับแฟนๆ ไว้ว่าเขาจะมีทัวร์ในอนาคต และเราเชื่อว่าเขาจะทำได้ แม้ว่าในตอนนี้เขาจะมุ่งมั่นกับการกลับมาของ BTS ในฐานะกลุ่ม แต่เรารู้ว่าเขาจะกลับมาทำทัวร์อีกครั้งในอนาคต และสุดท้ายนี้เรามาถึงจุดสิ้นสุดของการอัปเดตในวันนี้แล้วครับ หวังว่าทุกคนจะชอบการอัปเดตในวันนี้นะครับ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง บอกเราหน่อยว่าคุณคิดยังไงกับ LV ที่เกาหลี อัปเดตของ J-Hope ในวันนี้ แรงดึงดูดของเขาที่ทุกคนประทับใจ และการอัปเดตของแฟนๆชาวอาร์มี่ที่น่ารักของเรายังไงบ้างครับทุกคน อน ถ้ามีอะไรใหม่กำลังจะออกมา แน่นอนว่ามันจะต้องเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ พลังงาน และความเป็นตัวของเขาอย่างแท้จริง เขามีวิธีการที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นอยู่เสมอ และเราก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างอื่นเลย ความคิดสร้างสรรค์และความทุ่มเทของเขามันไม่มีใครเหมือน และไม่ว่าเขาจะมีแผนอะไรอยู่ เราก็รู้ว่าเขาจะทำมันออกมาด้วยอย่างยอดเยี่ยม ตั้งแต่ที่เขาปลดประจำการจากกองทัพ J-Hope ก็ได้ทำงานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยเพลงเดี่ยว การร่วมงานกับศิลปินคนอื่น การไปปรากฏตัวในรายการโทรทัศน์ การถ่ายทอดสดใน Weverse และการที่เขาติดต่อกับแฟนๆ อย่างใกล้ชิดนั้น ก็ทำให้แฟนๆ ทุกคนได้มีช่วงเวลาที่ดีจากเขา และได้เห็นถึงความทุ่มเทของเขาในทุกๆ ก้าวของการทำงานของเขา นอกจากนี้ยังมีทัวร์ที่น่าจดจำอย่าง Hope on the Stage ที่ทำให้เขาเป็นหนึ่งในศิลปินเดี่ยว K-pop ที่ประสบความสำเร็จในทัวร์ครั้งนั้นมาก ทุกการแสดงของเขาเต็มไปด้วยพลัง และความหลงใหลในดนตรี ทุกๆ คอนเสิร์ตเขาทุ่มเทอย่างเต็มที่ ไม่เคยพักผ่อนเลย ทุกคนที่ได้เข้าชมการแสดงของเขาในคอนเสิร์ตต่างก็รู้ดีว่า เขาสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง การเต้น หรือการแรป ทุกการแสดงของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจและพลัง ที่ทำให้แฟนๆ ทุกคนต่างก็ทึ่งกับความสมบูรณ์แบบของเขา หนึ่งในช่วงเวลาที่ทุกคนยังพูดถึงกันอยู่ตอนนี้คือช่วง Equal Sign ทุกคนตั้งตารอคอยช่วงเวลานั้นที่ J-Hope จะเดินไปใกล้ๆแฟนๆ ยิ้มให้ และจับมือกับแฟนที่โชคดีในขณะที่เขาร้องเพลง ท่าทางเหล่านี้ทำให้คอนเสิร์ตของเขากลายเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำและเต็มไปด้วยความหมาย การทุ่มเทของ J-Hope ให้กับแฟนๆ นั้นมันยากที่จะอธิบาย เพราะถึงแม้เขาจะเหนื่อยหรือรู้สึกกดดัน เขาก็ยังทำการไลฟ์ใน Weverse และแชร์ประสบการณ์กับแฟนๆ เสมอ เขาทำงานหนักเพียงเพื่อให้แฟนๆ ได้เห็นถึงความรักที่เขามีต่อพวกเขา และสำหรับทัวร์ในอนาคตล่ะ เรารู้สิ่งหนึ่งแน่นอนว่า J-Hope จะกลับมาแน่นอน เขาสัญญากับแฟนๆ ไว้ว่าเขาจะมีทัวร์ในอนาคต และเรา